ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 พฤษภาคม 2565 ครับ นะครับมื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์กับยายติ๊กนะครับอยู่เด้อมื้อนี้ยายติ๊กมานำ นะครับอยู่ที่อำเภอนาคูครับอยู่ไฟแดงนะครับ ตรงอำเภอนาคูไฟแดงถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะขึ้นหมดนะครับเด้อ อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็สิไปอำเภอเขาวงนะครับไปสอดอำเภอกุชินารายหมดแล้วครับ เป็นถนนหมายเลข 2291นะครับเด้อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่สิเป็นถนนหมายเลข2291นะครับเป็นทางหลวงแผ่นดินนะครับ ถ้าตรงไปนี่สิไป พูดแล้วครับขึ้นไปอำเภอเต่างอยนะครับเป็นถนนทางหลวงชนบทหมายเลข4001ครับ4001นี่ผมกำลังเข้ามาแล้วครับนี่ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่อำเภอนาคูอยู่ครับ อำเภอนาคูอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นเส้นทาง หลวงชนบทนะครับ ที่เป็นทาง ลัดนะครับจากอำเภอนาคูไปอำเภอ เต่างอยนะครับเลยสีรีวิวให้พี่น้องเบิ้งนะครับเมื่อนี้เด้อ นะครับกับยายติ๊กนี่นะเด้อยายติ๊กนี่นั่งขอดหมอบอยู่เลยนะ <laughs> เมื่อนี้ แม่เพิ่นมาเอาหลานครับมาเอาหลาน มาเอาลูกเพิ่นก็เลยได้มานำผม
สิไปจอบตลาดเฮ็ดจ้ะ
บ้านนาคู เพิ่นอยากกินเห็ดครับเพิ่นสิชวนผมไปเอาเห็ด
ซื้อ แบบ สดๆ จากสวนจากไร่
ครบรอบปีแล้วครับแต่ก่อนก็เคยรีวิวถนนเส้นนี้แหละไปเอาเห็ด นะครับปี64ก็ไปวันนี้ปี65มาอีกแล้วครับครบรอบปีนึงอะ
เอาคือเร็วแต่ค่ะเนี่ย
เร็วเลยปีนึงข้าวเดียวครับ
มื้อเช้าขายแพงมื้อแลงขายถูกสิไปเหมาเฮ็ดแต่บาดเนี่ย
ก็เลย พาพี่น้องเบิ้งอีกครับท้ายอีกถนนเส้นเก่านี่แหละแต่ว่าเป็นท้ายสดๆครับเมื่อนี้วันที่ 28 พฤษภาคมนะครับเอาอันนี้เป็นแยกนะครับ
ไปดงเห็ดค่ะ แยกครับแยก จ้าซ้าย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 
ถ้าตรงไปถนนแดงๆสิไปสนามบินเสรีไทยเลยครับด้วยถนนแดงๆนะ อันนี้เป็นโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนี่ เอาเนี่ยครับ ตั้งอยู่ปีละครับตั้งอยู่สนามบิน นาคูหรือสนามบินเสรีไทยไปละโรงพยาบาลนาคู
จ้า ตรงข้ามสนามบินเลย
นาคูฮอสพิทอล นะครับเป็นที่สนามบินเลยครับอยู่นี่ก็ได้
อ๋อจะแบ่งให้เนาะเพิ่นแบ่ง
แม่นเลยให้เป็นโรงพยาบาลเป็นที่สาธารณะนะครับ
อืม อ๋อ
ใหญ่เลยที่สนามบินเนี่ย500กว่าไร่นะครับ
แม่นจ้ะ ว่าหันเพิ่นก็จัดงานบุญบั้งไฟเด้ที่ว่าหัน
นี่แม่นหมดเลยครับบริเวณ
จูดอยู่นี่นะจูดอยู่สนามบิน บั้งไฟตะไลแสน
เป็นถนน ทางหลวงชนบทครับแต่ก่อนก็เป็นหินแดงละ นะครับ เป็นหินแดงต่อมานี่ เป็นเปลี่ยนเป็นกรมทางหลวงชนบทนะครับ
โค้งเด้อพอเด้อโค้ง
ก็ เฮ็ดลาดยางหมดแล้วล่ะครับเดี๋ยวนี้ทางหลวงชนบทก็ได้ บ่มีดอกทางหินครับที่เป็นลาดยางหมดแล้วล่ะ
เจริญแล้วทั้งพี่กับสร้างบ้านสร้างหยังหลายแล้วได้จากคนออกมาอยู่ไฮ่อยู่สวน
นี่ครับบ่แม่นไปขายเห็ดบ่นี่ขี่มอไซค์ตะกร้าเห็ด
เออ ย่านแม่นอยู่บัด
เห็ดกำลังออกครับเดี๋ยวนี้ เทิงเขาเทิงภูนี่ฝนตกแล้วเห็ดออกครับ
หลายแท้ๆ
ใบไม้หล่นใบไม้หยังมาเป็นอาหารเห็ดเกิดหลาย
มาเลาะสวนใดมีต้นยางนาแห้งหลาย
อันนี้เป็นที่ว่าการอำเภอนะครับเด้อนี่ที่ว่าการอำเภอนาคูนะครับ
อำเภอนาคูจ้ะใช่
นี่ที่ว่าการอำเภอนาคู แล้วก็สถานีตำรวจอำเภอนาคูอยู่พี่แหละครับ
สถานีตำรวจ อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่แม่นบ่จ้ะเพราะว่าอันสถานีตำรวจเก่าอยู่ทางพุ่นเด้เพิ่นย้ายมาพี่
อยู่ในบ้านเพิ่นย้ายมาพี่ใหม่
อันเก่าก็ยังอยู่
อันเก่าอยู่ในนาคูนะครับ
จ้ะอันเก่าก็ เปิดอันสำนักงานอยู่
อันนี้แม่นหยังนี่
อันนี้ก็เป็นบ้านเพิ่นจ้ะ บ้านร้านค้าร้านร่วงเกิดขึ้นเพิ่นมาเฮ็ดอยู่ไร่อยู่สวนเพิ่นนี่ บ่เป็นตาย้านเด้มีแต่บ้านเฮือนคนเด้บ้านนี้
โอ้อยู่ดีได้เหลียวเห็นเทือกเขาภูพาน บรรยากาศอำเภอนาคูนะครับแต่ก่อนก็เป็นอำเภอเขาวงนะครับอำเภอนาคูนี่
นี่เด้เพิ่น แยกออกมา
แยกออกมาเมื่อปี2538นะครับแยกมาจากอำเภอเขาวงนะครับ
ตกกาฤดูตกกาพอดีจ้ะเดือนพฤษภาเนาะ
โอ้ยเขาอันนี้ก็ถือว่าเขาดีเด้
งามเด้น่าติ
แต่ก่อนก็เป็นเขาเหนียวเขาวงล่ะแถวนี้ก็ได้อ่อนนิ่มนะครับ เขานาคูก็อ่อนนิ่มคือกันพอเพิ่นแยกออกมาเป็นอำเภอนาคูแล้ว นะครับนี่ครับกำลังเฮ็ดหน้าเนาะยายเนาะนี่เนาะ
ใช่อันนี้มันหยังจ้ะ
อันอย่างนี้คือเขียนป้ายไว้ขายปีกส่งขาย
ขายขี้วัวนมพะนะขายปีกส่งมื้อนี้ก็บ่มีจักสองว่าสิซื้อ
โอ้บ่ งัวนม
ขายขี้วัวนม
วัวนม ปีกายเซนีมาเห็นเขาขายปลาหมึกเนี่ย แซ่บขึ้นอย่างนี้ดิ
มื้อนี้ก็สิจอดซื้ออยู่กันนี่
อันนี้คือบ้านซาดนะครับเด้อบ้านซาด ตำบลนาคูนะครับอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
มันเป็นลานร่วงเบิดเลยเด้นะมื้อนี้ตะกี้เป็นป่าบัดนี้เป็นเฮือนคนเป็นลานร่วง มันซ่อน แต่ก็มาอยู่ไร่อยู่สวนในยุคโควิด อยู่ข้างใน
บ้านชาติ
แยกแยกหยังบ่
แต่ก่อนบ้านชาติอำเภอเขาวงเนาะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะครับแถวหมู่นี้ <laughs> สมัยเก่าเด้
แม่นจ้ะ เป็นบ้านโมเดิร์นเบิดสร้าง
สมัยแต่พูนปี2518
บ้านสมัยใหม่
2516 14 15ยังบ่เจริญนะครับก็เป็นพื้นที่สีแดงแถวนี้นะครับบ้านชาติ บ้านซาดนะครับตัวดอเด็ก บ้านชาติ
คนบ้านชาติชาติใด
อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับเด้อเป็นโรงเรียนนี่โรงเรียนบ้านชาติโรงเรียนใหญ่เลยครับนี่เด้อโรงเรียนขยายโอกาสเด้อ นี่โรงเรียนบ้านชาติ
ผู้ใหญ่เติบ
นะครับใหญ่ครับเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนี่ถึงแล้วครับนี่บ้านชาติ
บ้านใหญ่ได้บ้านชาติ
นี่ครับบ้านชาติ บ้านชาติตำบลนาคูนะครับอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านชาติใด บ้านชาติหน้าคู่นะครับ
โอ้บ้านชาติมันก็มีหลายบ้านชาติ
มีบ้านศาสตร์หนึ่งอยู่บ้านศาสตร์หน้าโก เป็นบ้านศาสตร์ด้วยกันศาสตร์หน้าโกศาสตร์หน้าคู่นี่ครับเอาเบิ่งหมู่บ้านเด้อบัดนี้
เพิ่นบ้านเพิ่นเป็นระเบียบเรียบร้อย
มีระเบียบถือว่าลาดยางผ่านกลางบ้านนี่ถือว่าโอ้ทางดีเลยครับนี่
จัดระเบียบสังคมได้ดีมากบ้านหมู่บ้านสะอาดสะอ้านจ้า โอ้ลูกสิ่งทอด
บ้านศาสตร์ก็สิมีบ้านศาสตร์ ใต้นะครับนี่อยู่นี่บ้านศาสตร์ใต้ครับ
เอามีบ้านสัตว์ใต้บ้านสัตว์เหนือตี
บ้านศาสตร์ใต้บ้านศาสตร์กลาง บ้านศาสตร์เหนือ
โอ้แสดงว่าใหญ่เติบ
เพราะว่าเป็นบ้านเหย้าเลยมันสิเหย้าขึ้นไป
มีหลายคุ้ม
นะครับเพิ่นก็เลยเอิ่นว่าบ้านศาสตร์ใต้
อันบ้านเพิ่นมีแต่หลังใหญ่ๆ
บ้านศาสตร์ใต้บ้านศาสตร์กลาง บ้านศาสตร์เหนือ
แสดงว่าเศรษฐกิจดีมาก
โอ้ถือว่า บ้านเรือนนี่ที่กันเนาะ
เป็นระเบียบเรียบร้อยจ้ะ สะอาดได้จ้ะหน้าบ้านหน้าหยังขังบ่หก
นี่ครับคือบ้านศาสตร์นะครับ ถนนเส้นนี้ก็มาหลายเทื่อละบ้านนี้ล่าสุดนะครับเด้อวันที่28พฤษภาคม2565ครับมื้อนี้ มากับยายติ๊กนี่แหละ นะครับบ่แม่นคลิปเก่าเลยครับเป็นคลิปใหม่นะครับนี่เด้อคลิปถ่ายใหม่ๆมื้อนี้สดๆร้านขายปลาหมึกอยู่นี่จำได้บ่ขาย
ฮะ ไปใส่แล้วเนาะผู้ขายเนาะ ขายก็สิจอดซะดอก เออบ่ได้กินเลยตรงนี้ สงสัยไปทำงานที่อื่นแล้วมั้ง
นี่ครับบ้านบ่อแก้วเป็นถนนหมายเลข 4002เด้อครับ
ไปทางขวาไปไหน
ถ้าไปซ้ายนี่ไป บ้านบ่อแก้วตำบลบ่อแก้วสิขึ้นบุรีอำเภอภูพาน
ขึ้นสร้างข้อพุ่นละ
ไปทางนี้ก็สิไปนี่ถนน 4001
เตางอย
ขึ้นเตางอย
อ๋อ
ข้างหลังผมไปทางตำบลบ่อแก้วสิเป็นถนนทางหลวงชนบทหมายเลข4002 ครับ
ขึ้นสร้างข้อขึ้นปิ้งงูพุ่นละที่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังแลนอยู่ เดี๋ยวนี้เป็นบ้านซาดกลางนะครับเด้อบ้านซาดกลาง
ใหญ่มากจนยาวๆแล้วมันระเบิดอยู่
บ้านซาดกลางหรือบ้านซาดเหนือวะ
โอ้จัก
บ้านซาดเหนือแล้ววะบ้านซาดเหนือแล้วครับ
โอ้
เอาขึ้นบ้านซาดเหนือแล้วใหญ่ได้บ้านซาดครับ
อ๋อเป็นหลายพันราคาเงินตัวรวมแล้ว สะอ่อนเงินมันมีแต่หลังงามๆมีแต่หลังใหญ่ ถนนก็ดีให้
เดินบรรยากาศหมู่บ้านชนบทไปนำครับ
ไม่มีหลุมมีบ่อ
ไม่อย่างนี้ไม่หมาบ่
เนาะ รัชพรหมูกระทะแบบตัก โอ้เจริญพัฒนาไปหลายแล้ว
เอาบ้านซาดเหนือครับนี่เอาสิออกจากบ้านซาดแล้วครับบ้านนี้ นะครับก็สิมีบ้านนำถนนไปอีกอยู่เด้ นี่ครับ ถนนไปใส่บ้านก็จะเล่นหันละครับซุมื้อนี้
เพิ่นน่ะมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆงามๆ
โอ้นครับเลียวเห็นเทือกเขาภูพานครึ่งหนึ่งอยู่เด้อผมสิพาพี่น้องขึ้นเทือกเขาภูพานครับมื้อนี้
ตามหาปลาเห็ด <laughs> เราต้องไปซื้อสดๆจากป่าเห็ดเลย
โอ้ระวังคือกันในเฮ็ดก็ได้
เอาไปเจ้าที่เคยซื้อได้ล่ะจ้ะ
<laughs> ไปเจ้าที่เพิ่นมีความชำนาญในการเก็บเห็ด
อันเจ้าได้บ่เคยซื้อก็บ่อัน เจ้าได้บ่เคยซื้อก็บ่ซื้อแล้วอย่าง
กันบ่มีความชำนาญในการเก็บเห็ดก็โอ้อันตรายครับเสี่ยง
คือแม่ใหญ่นั่นละรถมาขายเห็ดอันละโงกเต็มรถท้ายกระบะ จักเอามาแต่ไสแล้วมากินเจ็บท้อง แต่ผู้บ่เจ็บก็บ่เจ็บเลย
นี่ครับ บรรยากาศดีดีครับเนี่ยเอาเบิ่งเทือกเขาภูพานนะครับเด้อเบิ่งวิวสวยๆนี่นะครับ
ปลูกอ้อยได้ค่ะเนี่ย ปลูกอ้อย
ออกจากบ้านซาดมาครับนี่ บ้านชาติ ตำบลนาคูนะครับอำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ขึ้นไปเขตสกลนครอำเภอเต่างอยคือบ้านโคกกลางครับ เป็นบ้านอยู่กลางเขาแต่เป็นบ้านใหญ่มีความเจริญนะครับ
นี่สวนเพิ่นทั้งหมดเลยดิบ้านสวน ปลูก
โอ้วิวยังดีเก่านะครับพัฒนาดีขึ้นกว่าเก่า
พืชพันธุ์ธัญญาหาร
มาหลายเทื่อแล้วครับอันนี้เป็นเทื่อที่ 2 เด้อครับล่ารีวิวเทื่อที่ 2แล้วนี่
นี่เพิ่นมาสร้างบ้านไว้หลาย เป็นบ้านเรือนหลายหลังเลยนะนี่
เบิ่งเทือกเขาภูพานครับ ตันทั้งนาที่ขึ้นได้บ่ระยายนี่
อ่ะ
เทือกเขาภูพานครึ่งหนึ่งอยู่นี่
ได้ ได้
เป็นตะขึ้นได้บ่
ถนนนี่ไปได้ทุกสักเอามาคือเส้นนั่นแทง เส้นอำเภอโนนสังสิขึ้นนั่น เขาภูพานค่ำนะ สิขามมาเขื่อนอุบลรัตน์นี่คือกันเลย
เดี๋ยวเบิ่ง ชนบทนะครับเด้อ
วิวสวยจ้ะ
ชนบทประเทศไทยเฮา
เต่างอย 33 กิโลค่ะ
เต่างอย33บ่
ทางหลวงหมายเลข2330 10กิโล นี่เพิ่นมาสร้างบ้านสร้างเรือนอยู่ไร่อยู่สวนอยู่นาเพิ่น
นี่ครับบ้านเอาบ้านด้วยสองข้างถนน
เฮ็ดฟาร์มเด้ เป็นฟาร์มส่วนมาก
เบิ่งทงไฮ่ทงหน้ากำลังเขียวเด้อเขาเพิ่นดำหรอบ่ยาย
อันนั้นจ้ะ อันนั้นอันดำแล้วก็มี เพิ่นเฮ็ดหน้าหยอดก็มีเด้ หน้าหยอดหน้าวานมีหลายลักษณะ
เอานี่ครับ
อันมองตกกาก็มีพี่น้องเอ้ย
เทือกเขาภูพานครับครึ่งหนึ่งอยู่นี่เด้อ
อันมื้อนี้ว่าแม่นมาแต่น้ำตกติฮะนี่วัยรุ่นซุมนี่ โอ้ยแม่นคักๆไปเที่ยวน้ำตกนี่วัยรุ่นบ่มีเวียกมีงาน
รถเป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอกวัยรุ่น ไปเที่ยวน้ำตก
บ่
แล้วก็มา ฤดูฝนน่ะน้ำหลายน้ำตกน่ะ
ยังเป็นบ้านอยู่ครับออกมาพี่ละ
บ้านทรงโมเดิร์นหรือเป็นบ้านสมัยใหม่
บ้านศาสตร์ละครับ
ส่วนมากจะเป็นทรงโมเดิร์นจ้ะ แสดงว่าบ้านเป็นบ้านที่สร้างใหม่สร้างบ่เกิน3-4-5 ปีมานี่ล่ะ โอ้ยภูเขาอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย แต่หน่อไม้แต่เฮ็ดหลายอีหลีตัวนี้ เออ ได้กินแกงเฮ็ดแกงหน่อไม้บัดนี้ล่ะ
ที่ขึ้นเขาแล้วครับบานนี้ นะสิมีวัดวัดหนึ่งที่อยู่ด้านขวามือครับชื่อว่าวัดกัลยาณิมิตรนะครับ
จ้า
วัดกัลยาณิมิตร โอ้เขาย่ำเดือนพฤษภานี่เขียวดีดีเนาะยายเนาะ เขียวชะอุ่มพุ่มสวัยครับเบื้องแล้วสดชื่นเลยนี่ครับ เทือกเขาภูพานนะครับนี่เด้อเทือกเขาภูพาน ตะงานเทียมฟ้า ทิว
ทิวทัศน์
ทัศน์งามตา นี่
ทอดยาวเป็นเขาวงใหญ่
ทอดยาวเป็นเขาวงใหญ่
ภูผาหน้ามองอ่ะฝนตกตัวทั้งฝนทั้งทรายทั้งสกลฝนตก
โอ้ยรีวิวได้บ่เนาะบัดนี้ฝนตกแล้วบัดนี้
ได้ บ่ตกมาฮอดพี่หรอกนี่อุดมสมบูรณ์เด้ฝนตกซุมื้อ
เอาอันนี้เป็นวัดเด้อนี่ครับวัดกัลยาณมิตรอยู่ขวามือนี่ครับ
ผาหน้ามอง น้ำตกตาดทองวิไล พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่
อันนี้ที่ขึ้นเขาแต่ว่าเลาะเขาไปจักหน่อยฝนตกแล้วครับ
แต่ไร่ ดมสม บูรณ์
ฝนตกแล้วฝนตกแล้วบัดนี้
ผู้คนมากมายน้ำใจเอื้อ
ผมเร่งจักหน่อยเด้อฝนที่ตก
กิจใด เกื้อกูลเกิดความอบอุ่น นี่เพิ่นมาเฮ็ดอยู่บ้านอยู่ไร่อยู่สวนแล้วมันจะมันบ่เป็นตาย้าน
อยู่ตีนเขา
ทางก็บ่เปลี่ยว
<laughs>
ถนนบ่เปลี่ยวเด้อจ้า
บ้านตีนเขาครับ
เชิงเขา
บ่ เชิงเขา
เขาเอิ้นเชิงเขา
ป้ายยังขึ้นหลายปีกทรง
ขายขี้ไก่ปีกซองเพิ่นโอ้ยว่าสิซื้อไปเอานั่นมางุ้มไว้
ทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์ 4001อ้าว
เพิ่นย้านฝนเนาะ โอ้ซื้อขี้ไก่ไปสั่น
สีขึ้นเขาแล้วครับบัดนี้เอาสิพาพี่น้องเบิ่งขึ้นเขาเด้อ
อันบัดนี้หมู่เพิ่นหาเห็ดมาได้บัดนี้เต็มท้ายรถมอเตอร์ไซค์
เอาเส้นทางนี้ขึ้นเขาที่ชันซ้ำใดเด้อ เอาที่ให้พี่น้องเบิ่ง
สิมีสั้นอยู่หม้องหนึ่งจ้ะ
เดี๋ยวให้รถขั้นหลังไปก่อนครับ
เพิ่นฟ้าวให้เพิ่นไปก่อนซะ น้ำตกผาละแนง โอ้ยเด็กน้อยวัยรุ่นส่วนมาแต่น้ำตกว่าหั่น น้ำตกผาละแนง ไปงวดนึงไปบ่กล้าลงไปแหม เพราะว่าเงียบตอนนั้นน่ะเนาะไม่มีคน โอ้ยมาฮอดผาละแนงจ้ะ
โอ้ยฝนตกแล้วบัดนี้เพียงใดเนาะบัดนี้
โอ้ย ผู้ใดมาเทขี้ดินไว้อันนี้
สิขึ้นเขานะครับรถสิขึ้นเขาครับบาดนี้
นี่หมู่หาเห็ดมาเนี่ยเต็มกระตาเต็ม
ฝนลิ้นแล้วเห็นหงบ่เนาะบัดนี้สิขึ้นเขา เอาธรรมดาครับหน้าฝนเดือนพฤษภานี่เป็นจังซี่แหละครับ เอาพอมั่วๆกะ ฝนตกครับฝนตก สิขึ้นเขาพอดีครับ นี่ครับเอา เดี๋ยวนี้กับบ่ชันแหละครับเพิ่นเฮ็ด เป็นลาดยางเป็นลาดลงมาแล้ว ใช้เกียร์ต่ำโอ้รถขึ้นเขาด้วยครับเด้อบานนี่ ฝนกันลิ่น นะครับเต่างอย30 กิโล เอาที่ขึ้นเขาด้วยครับบานนี้เด้อ เอาที่ขึ้นเขาครับ ฝนกระตก เอาขึ้นเขาด้วยครับนี่รถขึ้นเขาครับ แต่ว่าพี่น้อง
อากาศเย็นแล้วได้จ้ะ
เดี๋ยวเบิ่งในกล้องนี่ เดี๋ยวเบิ่งในกล้องนี่สิบ่ชันนะครับเด้อแต่ว่าชันนะครับเด้อ
วิวงามค่ะ
เพราะว่ากล้องในกล้องมันได้ขึ้นไปเรื่อยๆมันเฮาเบิ่งคือสิบ่ชันเด้อ
สั้นเติบดิ ชาร์ปเคิร์ฟ
แต่ว่าสูงเติบครับเป็นชันที่ยาวแต่ก่อนชันกว่านี้ครับ
ชาร์ปเคิร์ฟชาร์ปเคิร์ฟ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่
เพิ่นสั่งใหม่
นขุดลงมาเพิ่นขุดลงมาแล้ว
อ๋อ สั่งใหม่ก็เลยเดี๋ยวรถหลายรถหลาย
แต่ก่อนเป็นทางหิน
จ้าวันหยุดก็รถเที่ยวดีอยู่
โอ้ยทางหินนี่ชันนะครับ
โอ้บ่กล้าขึ้นพุ่นแล้วแตะเก่า ทางเห็น
เอาต้องใส่เกียร์ต่ำครับ เกียร์3ที่ไปบ่ไหวแล้วต้อง
ส่วนมากก็เป็นไร่เป็นสวนเพิ่นจ้ะ
ใส่เกียร์ 2ถือว่าสูงเติบอยู่
ไร่กล้วยสวนกล้วยเพิ่น
นะครับเพราะว่าเกียร์3บ่ได้ครับต้องเกียร์ต่ำลงไปอีก บัดขึ้นบ่ปานใดครับแต่ว่าบัดลงนี่ถือว่าชันเลยครับเด้อ
เบรกอย่างเดียว
ถ้ารถใหญ่ๆหนักๆมาสิ
ว่ามันดอยอ่างค้างหน่อยพุ่นแหล้ว
ลงนี่อันตราย พี่น้องเบิ่งในกล้องอาจสิบ่ชันนะครับแต่ว่า ไอ้ในตัวจริงอีหลีนี่สั้นเพราะว่าในกล้องมันนี่ขึ้นไปเรื่อยๆนี่ครับ
นี่น่าจะรู้แล้ว
เลี้ยวซ้ายเป็นผาละแง่ง
น้ำตกผาละแงง
น้ำตกผาละแง่งเคยไปที่นึงอะนะ
เออที่วัยรุ่นมาเมื่อกี้นี่ไงที่เขากลับลงไปแล้วนะ
เคยไปที่นึงแหละครับยายติ๊กแต่ว่ารถติดตมเลยไปบ่ได้ครับผาละแยง
เจ้าบ่มีคน ห้องน้ำจันทร์
เลี้ยวไปเลยครับ
อันเดเมียนมีร้านกาแฟอยู่ มีสวนมีร้านกาแฟมันอยู่
ไปน้ำตกผาละแยง
เด็กๆเขากลับลงมาแล้ว
เอาแต่ว่าผมจะไปพี่ครับไปถนน ทางหลวงชนบท 4001 นะครับไปเตาง่อย
โชคมงคลฟาร์ม
ตามหาเห็ดครับมื้อนี้ตามหาเห็ด
แต่สั้นคือกันตัวนี้ สั้นคือกันตัวนี่นะ
ฝนกะลิ่นครับฝนกะลิ่น
แต่ว่าชาวบ้านมาจากไร่จากสวนนี่เยอะนะไม่เปลี่ยว แต่ว่ากลางคืนนะถ้า2 ทุ่มไปแล้วก็
โอ้สิเปรียวอยู่ครับสิเปรียวอยู่เส้นนี้
ไม่แนะนำให้มานะคะ ถ้าเกิน2 ทุ่มไปแล้วก็ห้ามผ่าน <laughs> ไม่แนะนำให้มานะคะ
เพราะว่า บ้านคนก็บ่ค่อยหลายปานใดครับ
ห่าง
นะพี่น้องเคยมานี่
ๆอากาศเย็นแล้ววันนี้ไม่ต้องเปิดแอร์
พี่น้องเคยมานี่สิเปรียว แต่ว่าถ้าผู้เคยเที่ยวเนี่ยจังผมนี่สิฮู้จักเส้นทางนะครับ
ธรรมดา จ้ะ โอ้โหล้างล้อรถ <laughs> ล้างขี้ตมล้อรถ
สิฮู้จักเส้นทางแล้วก็ธรรมดาครับ บางเที่ยสองทุ่ม
โอ้ป่ายังอุดมสมบูรณ์เลย
ผมก็แล่นนะครับเส้นนี้บ่เป็นหยัง
จ้า 4 ทุ่มก็รถแล่นนี่เลยค่ะ
6 ทุ่มก็เคยแล่นครับเส้นนี้
แม่ค้าพ่อค้ามันก็เอาแล้วนี่ขี้ยางขี้ยางไปขาย เขามากรีดยางกินยางมันมาเปรียว แต่ว่าความรู้สึกคือ
แต่ว่า ถ้าผู้บ่เคยมาสิย้านนะครับสิเปลี่ยว
ก็บ่แนะนำให้มาสิหลังจาก2 ทุ่มไปแล้ว
ปั๊มน้ำมันก็บ่มีเด้อเติมน้ำมันไว้
มาแต่ในเมืองพุ่นน่ะ
เบิ่งกันนะ
นี่สวนยางจ้ะ
ทั้งหลัง
ทางขวาก็เป็นสวนปาล์ม
ฝนเข้าบ่ ที่ข้างหลังฝนเข้าบ่
ไม่เข้า
ว่าถ้าเข้าปิดให้แน่นะ
โอ้ยเข้าจ้ะเข้า เอาขึ้นครึ่งหนึ่ง
ขึ้นแล้วบ่
ได้แล้วโอเคคุณน่ะสวนกล้วยทั้งหมดเลยว่ะ
อันนี้เป็นอยู่เทิงเทือกเขาภูพานเด้แต่ว่านี่เป็นที่ราบกว้างๆใหญ่เลย
สวนยางสวนกล้วยจ้ะ จ้ะ จะเป็นเพิ่นเฮ็ดสวนนี่อินทผลัมทางขวามือค่ะห่อไว้อย่างดีเลย
นะครับ โอ้
โอ้โหอินทผลัมนี่
หลายครับเดี๋ยวนี้อินทผลัมอีสานนี่ปลูกหลาย
จ้า เยอะเยอะ มันห่อไว้อย่างนี้นะบ้านเราดู
โอ้ยฝนตกแล้วเป็นมั่วๆนี่เพียงใดเนาะกล่องเห็นบ่ครับนี่ อยู่ในสวนยาง เอามาเป็นจักเทือบนแล้วครับหลายเทือละถนนเส้นนี้แต่มื้อนี้ล่าสุดเด้อวันที่28พฤษภาคมนะครับ2565ครับ มาสดๆร้อนๆกับยายติ๊กนี่แหละครับ เพื่อสิไปตามหา
ขายขี้ไก่ปีกสวยมาก
เห็ ด ยายติ๊กอยากกินเห็ด นะครับ
เฮ็ดอยู่ตลาดก็มีอยู่ดอกจ้าแต่ว่าหันอยากมา
จากมาเอาน้ำไทบ้านที่เก็บมาใหม่ๆเอามาขายอยู่ข้างทางครับ
อยากมาชม จ้าเอาเจ้าประจำ ที่เคยกินนำกันแล้วคือสิบ่
อยู่รอข้างทางนี่มันเป็นบรรยากาศที่ดีแนวหนึ่งเลยครับขายเห็ดอยู่กลางทาง
ผิดเบื่อดอกติ สดๆจากสวน สดๆจากไร่
ก็เลยพายายติ๊กมา
มื้อนี้สิย่างบ่บุย่างอยู่ดอกเฮ็ดกำลังออกหลาย
ห้วยทรายน้อย ห้วยทรายก็กำเนิดจากที่แหละครับ แถวเทือกเขาภูพานโอ้ไหลไปตกแม่น้ำโขงหมดเลยครับห้วยทรายเนี่ย
เอาติ ไหลไปโตทั้งห้วยบางอีไปแล้วเนาะ
โอ้นี่เป็นรถ ไถเดินตามนะครับเด้อนี่
แตน
สาจักหน่อย
อ้ายมีรถอีแตน เพิ่นเฮ็ดสวนมัน สวนมันสลับสวนยาง เกษตรกรของชาติ เป็นซ่อน
นะครับอันนี้เป็นรับซื้ออย่างบ่ยายบ่
แม่นจ้ะ
โอ้รับซื้ออย่างพาราครับ
รับซื้อ
รับซื้อมัน
ยางถ้วยยางแผ่น
รับซื้อมันรับซื้ออย่างเนาะ
มัน แม่นแม่น
นี่แหละครับถนนน้อยๆแหละครับสองข้างก็เต็มไปด้วยป่าหยาง ผู้บ่เคยมายามกลางคืนนี่ก็เปลี่ยวค่ำๆนี่ก็เริ่มเปลี่ยวแล้วครับบ่มีรถเที่ยวหรอก นะครับ ก็สิมีแต่รถอยู่แถวๆนี่นี่มอเตอร์ไซค์แถวบ้านนี่แหละครับ เอาเบิ่งป่าไม้ครับเบิ่งป่าไม้ <laughs> ชมธรรมชาติ อันนี้ห้วยยังไง
อ้าวเดี๋ยวยังไม่ถึง ห้วยลำห้วยหวดจ้ะ
โอ้ห้วยหวดโอ้ไหลมานี่เนาะ
อ๋อสอกข้ามสะอีปะติ
โอ้ลำห้วยหวดที่อยู่บ้านห้วยหวดที่เป็นอ่างเก็บน้ำไหมไหลมานี่
อ๋อ อ่างเก็บน้ำห้วยหวดอยู่ภูผายนน่ะ
ไหลมานี่ ไหลมานี่แล้วไปตก้
โอ มาจากภูผายน
แม่น้ำพุ่งบ่
โอ้จ้ะ
น้ำพุ่งหรือน้ำหยังก่อน
เอามื้อนี้บ่ไปน้ำตกมื้อนี้
น้ำพุ่ง
ไปรุ่นมื้อนี้ไปน้ำตกอีก น้ำตกผาละแงง
น้ำพุ่งที่ไหลไปเตาง่อยนี่ไหม
โอ้
ห้วยหวดแม่นบ่ล่ะคือ
เชื่อมหากันเลย
มันไหลอ้อมไปออกมาเด้อันนี้เป็นบ้านหยังไงนี่
โอ้ อะ
บ้านโคกกลางเนาะ
อำเภอเต่างอยเดี๋ยวได้
บ้านโคกกลางนะครับ
บ้านโคกกลางค่ะตรงนี้
บ้านโคกกลาง
มันสิมีทางแยกบ้านโคกกลาง
ตำบลจันเพ็ญนะครับบ้านโคกกลางตำบลจันเพ็ญ
จ้ะ มันจะมีทางแยกอยู่สองทางสามทางเด้
จันเพ็ญอำเภอเตางอย
มาฮอดนี่แล้วผู้หลงผู้หลงก็หลงแล้วค่ะพี่น้อง
จังหวัดสกลนครนะครับ นี่ครับตรงไปขึ้นเตางอยมันที่เป็นถนนที่มาจากอำเภอภูพานนะครับ เรียกว่าถนน2330นะครับเป็นถนนทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข2330นะครับสีมาจะพูดกับบ้านสางข้อนะครับอำเภอภูพาน
มาแต่สังคอติ
นี่อำเภอภูพานบ่นี่
นี่จ้าไปทางซ้ายทางขวานี่ไปเตางอย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่คือเป็นเลี้ยวซ้ายนี่คือไปถนน2330
จ้า
นะครับถนน4001นี่เป็นทาง
มันจะเป็นสามแยก
หลวงชนบท
จ้า
สีมาจดนี่แหละครับมาจดกับถนนหมายเลข2330เด้อบ่านี่
อยู่บ้านโคกกลาง
เอาถนน นี่ก็จะสิ้นสุดแล้วครับบัดนี้เอานี่สิ้นสุดแล้วบัดนี้
อ๋อสามแยก
สิ้นสุดเด้อนี่สิ้นสุดถนน4001แล้วเป็นถนน้
โอ
หมายเลข2330แล้วครับบัดนี้
อ๋อ
เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินเด้
อ๋อ
นี่
โอไปเมื่อกี้ที่เลี้ยวซ้ายเนี่ยก็คือต้องไปสางคอแล้วก็ขึ้นสกล ขึ้นปิ้งงู
ไปสางคอไปอำเภอภูพานไป้
โอ
อำเภอสมเด็จกะสิงก็ได้ไปปิงงูก็ได้
อ๋อ
นะครับอันนี้คือบ้านโคกกลางนะครับนี่เป็นโรงเรียนนี่โรงเรียนบ้านโคกกลางนะครับ เป็นบ้านเดียวนะครับที่ขึ้นมาจากอำเภอเขาวงโอ้ย ที่ขึ้นมาจากอำเภอนาคูแล้วนี่มาเห็นบ้านโคกกลาง
อืม
ที่เป็นบ้านที่ใหญ่กว่าหมู่ละในเขตของนี่ แต่ว่าเป็นตำบลจันเพ็ญนะครับตำบลจันเพ็ญอำเภอ
อ๋อ
เต่างอยจังหวัดสกลนคร
มันขึ้นกับตำบลจำเพ็ญจันเพ็ญเนาะ
แม่น
อืม
ตำบลจันเพ็ญ บ้านห้วยหวด กับตำบลจันเพ็ญทั้งหมดนะ
แถวนี้บ่มีเห็ดขายนะบ่แม่นนักหาเห็ดหรือมันเบิดแล้ว
โอ้หมามาหลายแล้ว นี่เดี๋ยวในทางยังไง
มักมี่บักทุเรียน
อยู่บ้านห้วยหวดครับเห็ดสีหลายแถวนั้น แถวนี้บ่ค่อยเห็นขายเห็ดปานใดเลย
อาจสิเบิดแล้วเพราะมันบ่ายแล้วจ้ะ บ่าย 3แล้ว รถเคอรี่ส่งถึงที่เลยตัว
เอาพ่อ
ขุนเขาป่าไผ่
วิทย์บ้านโคกกลางนะครับเดี๋ยวสิหลายนาทีเกินไปนะครับเดี๋ยวสิจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้สักก่อนจังที่เริ่มใหม่นะครับเป็นคลิปที่2นะครับแต่คลิปเดียวที่ยาวเกินไปเอาเห็นภูเขานะครับอยู่บนเทือกเขาภูพานนี่แหละ นะครับ เอาก็ขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อที่ติดตามเราชมนครตะลอนทัวร์กับยายติ๊กนี่แหละครับ เอาพี่น้องเบิ่งแล้วจังใดก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่ง
อันนี้วัดจ้ะ อันนี้วัดป่าโคกกลาง
กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้นำไปเด้อครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ